นี่คือสิ่งที่ผมใช้เองแล้วอยากจะรีวิว แล้วก็ไม่ได้หยิบมารีวิวสักทีเนื่องจากมันจะเขินๆหน่อยนะครับ มันคือเครื่องเล็มขนน้องสาวน้องชายจากแบรนด์ไข่กรูมมิ่ง เขินถ้าคุณมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเจ้าสิ่งนี้แล้วก็ในระหว่างที่คุณโกนอาจจะเกิดการบาดหรือการระคายเคืองต่อผิวได้ แต่ตรงนั้นมันแค่จิบๆครับ แต่สิ่งที่มันบันเทิงกว่านั้นคือหลังจากที่เราโกนมันเสร็จแล้วต่างหาก เวลาที่ขนมันทิ่มแทงผิวหนังเกิดเป็นขนคุดและเกิดเป็นรอยแดง มันทรมานใช่ไหมครับ ผมก็เป็น ผมเข้าใจคุณดี แต่ถ้าคุณใช้เจ้าไข่กรูมมิ่งตัวนี้ จบทุกปัญหาครับ อาการเหล่านั้นหายไปเลย เอาตรงๆมันออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับจุดที่อ่อนโยน หรือจุดบริเวณน้องชายน้องสาวเรา หรือเราอยากจะเอาไปโกนขนอย่างอื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นขนรักแร้หรือว่าขนแขนขนขานะ วัสดุของมันก็เป็นมิตรต่อผิวไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง และที่สำคัญคือ มันจะไม่บาดผิวของคุณครับ เนื่องจากนวัตกรรมที่ชื่อว่า Safetec มันจะช่วยป้องกันไม่ให้ผิวของคุณโดนบาดนั่นเอง อันนี้คือภาพตัวอย่างโฆษณานะครับ แต่ผมไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวลองกันเลย เดี๋ยวทำเหมือนในโฆษณาเลยครับว่ามันอ่อนโยนจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันใกล้ๆครับ ไม่บาดผิวของแท้ครับ นี่แหละครับ นวัตกรรม Safetec ของไข่กรูมมิ่งเดี๋ยวผมจะ test กับขนขาของผมนะครับ ตัวเครื่องคุณสามารถใช้งานแบบไร้สายได้เลยเขาก็แถมสายชาร์จมาให้เอาไว้ชาร์จกับเครื่องนะครับ และก็มีรองหวีแถมมาให้ถึง สอง เบอร์เบอร์ หนึ่งจุดห้า แล้วก็เบอร์ สาม ครับ ผมจะเริ่มต้นจากไม่รองหวีนะครับ เห็นข้อแตกต่างไหมครับ อันนี้แบบไม่รองหวีครับ อันนี้รองหวีที่ผมใช้ประจำครับคือ หนึ่งจุดห้า สมมติว่าตรงนี้เป็นบริเวณสถานที่อันรุงรังของเรานะครับ ฝั่งนี้คือรองหวีฝั่งนี้คือไม่รองหวี ถ้าเป็นมีดโกนมันก็จะตัดขนของเราทำให้เวลาที่ขนของเราทิ่มผิวหนังอะครับมันก็เลยเจ็บไงครับแต่เจ้าไข่เนี่ยมันจะตัดขนของเราแบบเฉียงๆทำให้เวลาขนมันงอกมาใหม่ไม่ทิ่มผิวหนัง และที่สำคัญคือขนเราอ่อนแล้วก็ไม่แข็งด้วย อันนี้คือข้อดีมากๆเลยครับหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้เอาไปเล็มขนน้องชายน้องสาวหรอกครับคุณก็สามารถที่จะเอามาเล็มขนรักแร้ก็ได้ อันนี้ช่วยให้ไม่เป็นตอแล้วก็ไม่เป็นหนังไก่ด้วยนะ ผมบอกทริคเล็กๆจากการที่ใช้มาเป็นปีครับคุณอย่าชันมันขึ้นแบบนี้นะครับให้คุณวางเรียบไปกับบริเวณที่คุณจะเล็มขน แล้วมันก็จะง่ายและก็เร็วด้วยครับผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งครับในบริเวณที่ผิวย่นๆนะครับคุณแค่ดึงให้ตึงครับแล้วคุณก็เล็มได้เลย ผมแนะนำให้ใส่รองหวี หนึ่งจุดห้า นะครับเพื่อความง่ายและคุณสามารถโกนแบบย้อนศรได้ด้วยถ้าใส่รองหวีนะและสิ่งสำคัญคือมันกันน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณสามารถที่จะทำความสะอาดมันได้อย่างง่ายดายหรือคุณอยากจะใช้มันตอนเปียกคุณก็สามารถใช้ได้ครับอันนี้ไว้ใจได้เลยเพราะกันน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาคุณจะเปิดออกก็แค่ดันมือออกไปข้างหน้า แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณนี้ หลังจากนั้นก็แค่ปิดให้มันเสียงดังแกรบอย่างนี้เลย และเอาเป็นว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือการกำจัดขนได้อย่างง่ายดายด้วยเจ้าไข่กรูมมิ่งตัวนี้แหละครับเพราะการที่เราไม่มีขนอันรุงรังมันจะส่งผลดีต่อสุขภาพไม่ทำให้อับชื้นไม่ส่งกลิ่นและที่สำคัญเสริมสร้างความมั่นใจด้วยนะครับน่าจะเป็นคลิปที่ผมเขินมากๆในการรีวิวครับผมจะทิ้งพิกัดไว้ด้านซ้ายล่างมุมนี้นี่เป็นตะกร้า Official ของแบรนด์ไข่กรูมมิ่งโดยตรงดู ดีๆนะครับว่าเป็นช่องเจ๊สีปากอ้าหรือเปล่า เพราะถ้าไม่ใช่ช่องเจ๊สีปากอ้าอาจจะเป็นของปลอมก็ได้เพราะว่าของปลอมมันระบาดนะ คุณจะได้ warranty ถึง หนึ่ง ปีเต็มๆ มันมี สอง สีออกใหม่ด้วยนะครับ สีเดิมจะเป็นแค่สีดำแต่ตอนนี้มีสีใหม่ด้วย ถ้าชื่นชอบก็จิ้มได้เลยตามสีที่ตัวเองชอบอะนะ อันนี้ป้ายยาจากใจเลยครับ ผมใช้มาเป็นปีๆแล้ว ลองดูครับ แล้วคุณจะติดใจ ไป